อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนนะคะ ตื่นมาเช้านี้ทุกคนได้อะไรกับข้าวให้เด็กๆกินไปโรงเรียน ส่วนหนูแหม่มได้นี่ค่ะ ไข่ต้มค่ะทุกคน กินข้าวกับไข่ต้มยามเช้าๆมีประโยชน์มากๆอ่ะปะครับ พุ่นนะ กินข้าวไปโรงเรียน <laughs> กินข้าวไปโรงเรียนตอนเช้า มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า เด็กๆนักเรียนทุกๆคนมากินข้าวเช้าด้วยกัน มาลูกมานี่มา เร็วๆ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 มานี่มา มานั่งกับแม่นี่ นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรถจะมาแล้ว เดี๋ยวรถจะมาแล้ว อุ้ยวันนี้ไม่หวีผมหล่อเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีหวีมาหวีผมหล่อเลยเหรอ ไปเอาหวีมาหวีผมหล่อๆหน่อยลูก เอาไหม ไม่เอา <laughs> บ่เอาค่ะทุกคน กินข้าวกับไข่แซ่บๆนำกันเด้อจ้า วันนี้ก็แป๊บเดียวพฤหัสแล้วค่ะทุกคน อีกสักหน่อยก็วันศุกร์ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว เนี่ย ฝนก็ตกรินๆมาอีกแล้ว ฝนตกรินๆ ตื่นเช้ามาก็ฝนตกรินๆ ยามกลางคืนก็ตก ยามเช้าก็ตก เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าฝนชุมมากๆ ทุกคน ขับรถขับลากอะระมัดระวังกันด้วยนะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังใช้สตินะคะทุกคน อย่าประมาทพลาดพลั้งในการใช้ชีวิตนะคะทุกคน เพราะว่าชีวิตเรามันค่อนข้างที่จะใช้ยังไม่คุ้ม ต้องใช้ให้คุ้มก่อน <laughs> สุขภาพดีมีชัยกว่าครึ่ง กินข้าวกับไข่เพิ่มประโยชน์เพิ่มโปรตีน กินหรือกินหรือยัง ยังไม่กลืน รีบกลืนเอา โอ้ย วันนี้ไม่โอเค วันนี้ไม่ค่อยโอเคเลย หันหน้าให้แม่ วันนี้ไม่ค่อยโอเคเลย <laughs> วันนี้ไม่ค่อยโอเคเลย มื้อวานน่าดีว่าซั่น หล่อซั่น มื้อนี้จั่งใดจั่งค่อยบอกให้หล่อ หล่อ หล่อรองมื้อวาน มื้อนี้หล่อรองมื้อวาน มื้อวานน่ะ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวหวีผมหล่อหล่อ มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำแปรงฟัน แต่ว่าบ่หวีผมเลย บ่หล่อเลย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ มื้อนี้หาของบ่พ้อ อารมณ์ก็ค่อยบ่ค่อยจอย หาของบ่พ้อ อารมณ์ก็เลยไม่ค่อยจอย แต่ว่าก็ดีที่อาบน้ำแต่งตัวเองเก่งมากๆเลย ลูกชายแม่หันหน้ามาหน่อย อู้ เก่งที่สุด นี่ กินข้าวไปโรงเรียนก่อนจ้า คลิปนี้ก็พาทุกคนมากินข้าวไปโรงเรียนยามเช้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย